สวัสดีค่ะโค้ชเมย์เมษนีธิกันทานะคะ วันนี้นะคะที่ชมรมสุขภาพของเรานะคะ ก็มีการให้ข้อมูลสุขภาพนะคะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ เรามาทบทวนกันนิดนึงเนาะว่าที่ชมรมสุขภาพของเราเนี่ยโรงหรือว่า YouTube ช่องโรงเรียนสุขภาพเนี่ยเราให้ข้อมูลสุขภาพกันตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพง่าย ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนาะเมย์แนะนำทุกๆคนว่าให้เรากินอาหารให้ได้สัดส่วนตามปริมาณที่เมย์บอก เพราะว่ามันจะได้อาหารครบห้าหมู่นะคะ ในทุกๆวันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สัดส่วนก็คือเนื้อสัตว์หนึ่งฝ่ามืออ่าก็คือโปรตีนหนึ่งฝ่ามือนะคะคาร์โบไฮเดรตหนึ่งฝ่ามือนะคะ แล้วก็ผักผลไม้สองฝ่ามืออ่าเรากินอย่างนี้ค่ะ รับรองร่างกายเราสุขภาพดีแน่นอนได้ทุกๆมื้อนะนะคะ ส่วนวันนี้เมย์จะมาสอนเทคนิคแล้วก็วิธีการค่ะ เลือกคาร์โบไฮเดรตนะว่าคาร์โบไฮเดรตที่เราควรกินเนี่ยคืออะไรนะคะคาร์โบไฮเดรตค่ะคืออะไรคะคาร์โบไฮเดรตก็คือถ้าพูดกันตามภาษาเลยเราก็จะบอกว่ามันคือเป็นเป็นแป้งอ่าก็คือแป้งแป้งนั่นแหละ ส่วนแป้งอ่ะคืออะไรก็คือข้าวค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น ข้าวมันอะไรพวกนี้ค่ะที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะคะ แป้งเนี่ยเวลาที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปค่ะ ร่างกายอ่ะจะเอาไปย่อยแล้วก็จะกลายเป็นกลูโคสน้ำตาลกลูโคสแล้วก็จะเอาไปใช้ในร่างกายของเรานะคะคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยคือมันไม่มีอะไรหุ้มเลยค่ะ ร่างกายของเรามันจะเอาไปพุ่งตรงเข้าไปแล้วกลายเป็นน้ำตาลเอาไปทันทีเลย ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างบางที่ก็เป็นไฟเบอร์บางเป็นอะไรบ้างมาคุมค่ะคุมไว้ก่อน ดังนั้นเวลาที่ร่างกายเราจะย่อยนะคะ มันจะใช้เวลาเวลาในการย่อยอย่างนานกว่านะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำนะคะเก้าคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลต่ำที่แนะนำให้กินแทนข้าวมาให้ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะได้เลือกถูกว่าเอ๊ะเราควรกินคาร์โบไฮเดรตอะไรบ้างนะคะ ก็มันจะเราจะเรียงลำดับนะคะ ตามอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงต่ำนะคะ เริ่มจากสูงก่อนละกันเนาะคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลต่ำนะคะ ที่เมย์แนะนำให้กินแทนข้าวนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือข้าวโอ๊ตนะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็รู้จักข้าวโอ๊ตกันใช่ไหมข้าวโอ๊ตคือไอ้ข้าวที่มันเป็นแบนๆนะคะ ที่เขาเอากินคู่กับนมนะคะ ถ้าเราดูหนังฝรั่งเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเอ๊ะพวกดาราฝรั่งเนี่ยเขาจะมากินแทนอาหารเช้ากันนะคะ ซึ่งข้าวโอ๊ตเนี่ยก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ มีอา carb นะคะ หรือคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ หกสิบหก นะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะก็เป็นถั่วแดงนะคะ ถั่วแดงเนี่ยจะมี carb อยู่ที่ หกสิบเอ็ด จริงๆตระกูลถั่วที่มันแบบเหลวๆ เช่นถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วดำ อ่าพวกนี้ค่ะก็สามารถรับประทานแทนข้าวได้เลยนะคะการคำว่ากินแทนข้าวหมายความว่าสมมุติเรากินตัวนี้เราจะไม่กินข้าวแล้วหรือถ้าสมมติว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องกินข้าวเนี่ยมื้อละหนึ่งฝ่ามือถูกไหมคะถ้าสมมุติว่าเรากินถั่วแดงเข้าไปเราก็จะเหลือข้าวแค่หนึ่งครึ่งฝ่ามืออ่าแล้วก็ถั่วแดงอีกครึ่งฝ่ามืออย่างเงี้ยค่ะก็คือกินทดแทนกันไปเลยนะจ๊ะอ่าส่วนนั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นวุ้นเส้นค่ะหลายๆคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าการกินวุ้นเส้นเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้จริงๆในวุ้นเส้นก็มี carb นะคะมีอยู่สามสิบเก้า carb นะคะเราก็จะไม่กินวุ้นเส้นกับข้าวเช่นเรากินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่กินกับข้าวแล้วหรือถ้าเรากินยำวุ้นเส้นเราก็จะไม่กินกับข้าวแล้วนะคะดังนั้นเนาะเราก็จะเลือกกินเป็นวุ้นเส้นหนึ่งฝ่ามือเหมือนกันนะคะเพื่อจะได้ให้ carb เท่าลดลงนะคะโอเคอันต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องมันนะคะตระกูลมันทั้งหลายเช่นมันเทศข้าวโพดมันญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีพลังงาน carb นะคะคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะคาร์โบไฮเดรตต่อหนึ่งร้อยกรัมนะคะทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เมย์คำนวณให้ในปริมาณหก หนึ่งร้อยกรัมนะคะส่วนข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องหรือข้าวที่มีสีนะคะมันน้องจะมีไฟเบอร์หุ้มอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตัวข้าวกล้องเองเนี่ยมีพลังงาน carb หรือคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ ยี่สิบสาม เองนะคะเพราะฉะนั้นสามารถทานได้เลยนะจ๊ะการพลังงานของคาร์โบไฮเดรตตัวนี้มันคือความเร็วในการที่ร่างกายจะเอาไปใช้นะคะ โอเคต่อไปก็จะเป็นน้องกล้วยนะคะกล้วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะทานกล้วยเนี่ยมันจะมีน้ำตาลด้วยนะคะต้องพยายามเลี่ยงนะในรอบที่แล้วใช่ไหมคะเมย์ก็จัดอันดับเนาะเป็น ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงซึ่งน้องกล้วยเนี่ยติดอันดับ top สองเลยนะเพราะฉะนั้นต้อง ระวังให้ดีเพราะว่าเรากินแทนก็กินได้วันละหนึ่งลูกก็พอนะคะโอเคต่อไปก็จะเป็นแตงโมนะคะแตงโมก็จะเป็นพลังงาน carb เหมือนกันนะคะอยู่ที่ยี่สิบสามนะคะในแตงโมก็มี carb เหมือนกันนะพยายามดูหน่อยเนาะอันต่อไปก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะบลูเบอร์รี่เนี่ยจะมี carb อยู่ที่สิบสี่ carb นะคะนี่เมย์เอามาเพื่อที่จะเทียบให้ดูเฉยๆว่าโอเคอันนี้มีเท่าไหร่นะคะสิบสี่ carb ถือว่ามีน้อยมากๆเลยนะจ๊ะอันต่อไปก็จะเป็นฟักทองนะคะ เนี่ยมี carb หรือมีคาร์โบไฮเดรตอยู่น้อยมากเลยนะคะอยู่แค่ หกจุดห้า เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ลดน้ำหนักฟักทองก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะทำให้เราสามารถรับประทาน carb ได้เพียงพอเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะถ้าใครที่ชอบบทความนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะโพสต์นี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยเนาะจะได้แบ่งปันข้อมูลสุขภาพดีๆให้กับเขานะคะส่วนจำไว้นะคะโปรตีนเป็นอาหารของกล้ามเนื้อเนาะคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารของเป็นพลังงานของร่างกายส่วนแป้ง แล้วก็ไขมันนะคะเป็นอาหารของไขมันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตาม YouTube ช่องโรงเรียนสุขภาพไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ คลิปต่อไปเนี่ยเมย์จะมาอัปเดตท่าออกกำลังกายแบบ weight training ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ กับโค้ชเมย์เมซินีทิกันทาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย